เราต้องกดลงแบบนี้นะ เห็นไหมเราต้องกดลงอย่างนี้ก่อนนะคะทุกคน นี่
มาทุกคนทีนี้เราก็จะนี่ตัดออกเลยพี่น้อง ตัดออกจ้ะโอ้ย นี่ Pinja จะผ่าครึ่งแบบนี้เด้อจ้ะ ผ่าครึ่งนี่แค่นี้พอ จ้ะ เอาไปกวนแล้วก็เอาไปทำแยม ทำแบบกวน ทำแผ่นเนาะจ้ะ แล้วก็เอาไปทำแยมด้วย เห็นไหมสวยมากเลยทุกคน เนื้อฉ่ำมากเลยได้สิบอกให้เด้อ เนื้อฉ่ำคักขนาดเลยจ้ะ นี่ งาม หวาน หวานจ้อย ถ้าเป็นสตรอเบอรี่เมืองไทยเนาะที่เห็นส่วนใหญ่แล้ว ตรงนี้จะเป็นสีขาวๆนี่ ตรงนี้ช่วงระยะระหว่างนี้ลงมานี่เป็นสีขาวฝั่งนี้เป็นสีสุ่มๆไม่ได้แดงแป๊ดเนาะจ้ะ ไม่หวานได้จ้ะ Pinja เคยไปซื้อกินแล้วเด้อตำไร่ ไปหลายไร่แล้วก็บ่เคยหวานจักเทียจ้ะสตรอเบอรี่บ้านเฮาเนาะสงสัยคนละสายพันธุ์หรือเปล่า คนละสายพันธุ์แน่ๆเลย นี่เห็นไหมดูเนื้อข้างใน หวานจ้ะหวานจ้อย ไป Pinja สิเฝ้าทำให้แล้วเด้อจ้ะ ก็จะมีแบบทำเฉพาะสตรอเบอรี่แล้วก็กวนผสมกับบลูเบอรี่พร้อมกันไปเลยจ้ะ ทำสองแบบแล้วจ้ะพี่น้องเนาะ เอาไว้กินฤดูหนาว หรือเอาไปฝากญาติๆที่เมืองไทยเนาะจ้ะ นี่ เห็นไหมจ้ะทุกคนนี่จะสีสวยมากเลยค่ะ นี่ สีแดง รสชาติหวานฉ่ำมากเลยค่ะ แล้วทีนี้เราก็ผสมกันกับบลูเบอรี่เนาะทีนี้มันก็จะอมเปรี้ยวอมหวานหรือหวานอมเปรี้ยวพี่น้องเอ้ยแซ่บค่ะ นี่เราก็เด็ดขวนออกก่อนจ้ะหัวขวนหัวขวนนั่น <laughs> เอาหัวขวนออกเนาะพี่น้องเนาะ เลือกทำความสะอาด อันนี้ก็คือ ทำความสะอาดแล้วจ้ะแต่ว่าเราเอาไปกินเราไม่ต้องเนียบขนาดนั้นค่ะ เห็นไหมเอาหัวขวนออก แล้วเราก็จะไปกวนกับสตรอเบอรี่จ้ะบลูเบอรี่ของเรานะคะรสชาติออกเปรี้ยวหวานแต่ช่วงนี้ยังไม่หวานเต็มที่เด้บลูเบอรี่นี่เปรี้ยวจักหน่อยแล้วสตรอเบอรี่หวานผสมกันพี่น้อง โอ้โห สุดยอดจะบอกให้เด้อ เดี๋ยวมารอดูตอนกวนกันต่อค่ะทุกคน มากันค่ะทุกคน Pinja จะเล่าให้ฟังว่า น้ำตาลตัวนี้จะเป็นน้ำตาลธรรมดานะคะ เราสามารถเอามากวนผลไม้ได้นะคะ ส่วนน้ำตาลอีกตัวนี้นะคะ จะเป็นน้ำตาลที่ไว้สำหรับทำแยมนะคะ เขาใช้กันคนละแบบนะเราก็ใช้ตามเขานั่นแหละค่ะเนาะ ไปค่ะทุกคนนี่ก็คือกระทะที่เราจะทำนะคะ นี่ซื้อมาใหม่เลยนะคะ กวนผลไม้หรือทำแยมนะคะ เราจะทำกระทะใบนี้ กระทะใบนี้แพงมากทุกคน ให้ทายว่าใบเท่าไหร่มีเกมมาคุยกันอีกแล้วไปทุกคนเริ่มกันเลยค่ะ มาทุกคนอันนี้ก็คือเราจะทำสตรอเบอรี่กับบลูเบอรี่กวนนะคะ กวนแผ่น ใส่ผสมกันแล้ว Pinja ก็จะไปปั่นนะคะ ทุกคน ไปค่ะ เราไปปั่นกันดีกว่า มาค่ะ เดี๋ยวเรามาปั่นกันนะคะ เราต้องปั่นก่อนนะ ถ้าเกิดเราจะกวนเนาะ มันจะได้เป็นแผ่นที่สวยๆค่ะ นี่นะคะ เราก็จะกดปั่นนะคะทุกคน เราต้องกดลงแบบนี้นะ เห็นไหมเราต้องกดตรงนี้ก่อนนะคะทุกคน นี่ มีใครเคยทำบ้างหรือเปล่า ลองไปทำดูนะคะ เครื่องปั่นเราจะใช้ลักษณะแบบนี้นะคะ เป็นเครื่องปั่นแบบนี้เลยเห็นไหม นี่ค่ะ มันถอดได้นะคะทุกคน เดี๋ยว Pinja จะถอดให้ดูนะ นี่เห็นไหม ถอดออกแล้วก็เอาแต่อันนี้ไปล้าง เวลาเราใส่คืนแล้วก็ใส่แบบนี้นะคะ กดก่อนแล้วก็ดันลงไป ปึ๊บ ปล่อย เห็นไหม ประมาณนี้เลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะวนแบบนี้นะคะทุกคน นี่ ปั่นวนแบบนี้เลย วนไปจนละเอียดนะคะ เห็นไหมผลไม้ก็คือเป็นน้ำแล้วนะทุกคน เป็นน้ำของสตรอเบอรี่แล้วก็บลูเบอรี่ ปั่นจนละเอียดค่ะ ตอนนี้ก็คือละเอียดแล้วนะคะทุกคน สตรอเบอรี่กับบลูเบอรี่ค่ะ เห็นไหมเราปั่นจนละเอียดแล้ว แล้วเราก็จะเอาไปกวนกันค่ะ Pinja ถอดออกแล้วนะเนี่ยเห็นไหมทีนี้เราก็ถอดเอาไอเนี่ยไปล้างได้เลยนะคะ มาค่ะ ตอนนี้คือเราปั่นเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเทลงกระทะได้เลย Pinja จะ กวนทั้งหมดนี้แหละค่ะ กวนหมดนี้เลยนะคะ นี่เราได้กระทะใหญ่มา ซื้อกระทะใหม่มาเลยนะคะทุกคน Pinja จะใช้ไฟอ่อนนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดใช้ไฟแรงก็คือมันจะไหม้เนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อค่ะ มันก็จะกวนไปแบบนี้นะคะ ใช้ไฟอ่อน เดี๋ยวพอ ร้อนๆนิดนึงเราก็จะเทน้ำตาลลงไปนะคะทุกคน มาตอนนี้เราก็มาเทน้ำตาลใส่เลยค่ะ เพราะว่าเริ่มจะไอ้นี่เนาะ Pinja จะใส่เยอะๆเลยดีกว่ามันจะได้หวานๆนะทุกคนเพราะบลูเบอร์รี่เปรี้ยวมากเดี๋ยวค่อยมาเพิ่มกันอีกรอบหนึ่งนะคะ และ Pinja ก็ใส่เกลือด้วยทุกคนจะได้แบบว่าเค็มๆเปรี้ยวๆหวานๆอะไรอย่างเงี้ยเนาะผลไม้แผ่นน่ะเนาะทุกคน โอ้โหดูสีเริ่มจะใสแล้วนะคะกวนแป๊บเดียวเองเนาะ แล้วเราก็กวนเรื่อยๆเราจะใช้ไฟอ่อนนะทุกคน ไฟประมาณ6นี่แหละค่ะ ยิ่งถ้าจะเดือดแล้วก็ถอยไปที่5นะคะ เห็นไหมต้องใจเย็นหน่อยค่ะทุกคนใช้เวลาโห2 ชั่วโมงเลยนะเนี่ย กวนแบบนี้ไปเรื่อยๆค่ะจนกว่าเขาจะเหนียวนะคะเนื้อของเขาจะเหนียว นี่อุ้ยมีอีกอันหนึ่งสตรอเบอรี่อันหนึ่ง ทุกคนตอนนี้คือเนื้อเริ่มใสแล้วนะทุกคน นี่เริ่มใสแล้วเด้อ แล้วก็กวนต่อไปเรื่อยๆค่ะทุกคน เราก็จะกวนไปเรื่อยๆนะคะทุกคน จนกว่ามันจะเหนียวค่ะ ทุกคนตอนนี้ก็ กวนไปแล้ว1 ชั่วโมงนะ <laughs> 4 ทุ่มแล้วทุกคน ดูยังไม่เหนียวเลยอ่ะ1 ชั่วโมงแล้วอ่ะทุกคนจะต้องกวนไปต่อนะคะ อีก1 ชั่วโมงค่ะทุกคน ให้เหนียวเนาะ ดูยังไม่ใส่เท่าไหร่เลยอะ อ่ะ ยังไม่เหนียวค่ะ โอ้ย ต่อค่ะต่อใจเย็นๆค่ะทุกคน ทุกคน ตอนนี้ง่วงนอนมาก 4 ทุ่มครึ่งแล้วผ่านไปอีกครึ่งชั่วโมงค่ะ แล้วมันก็ใช้เสียงดังไม่ได้แล้วด้วยทุกคนเดี๋ยวขออีก40 นาทีก็พอแล้วเนาะเดี๋ยวมากวนกันต่อดีกว่าตอนเช้าไม่ไหวค่ะง่วงมากเลย เนี่ยเวลาเรากวนเนี่ย2 ชั่วโมงกว่าแล้วนะ เนี่ยได้แค่เนี้ยเห็นไหม ยังมันต้องเหนียวเหนียวเนาะ นี่ก็คือ ผลไม้ที่เรากวนเสร็จแล้วนะคะทุกคน หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้อันนี้คือถ้าเหนียวแบบนี้คือได้นะ <laughs> กวนจนเหนียวค่ะทุกคน ก็นั่นแหละสตรอเบอรี่กับบลูเบอรี่ค่ะ เห็นเนื้อไหม เหนียวเหนียวแบบนี้ นี่แหละค่ะพอเหนียวเต็มที่แล้วเราก็จะออกไปใส่แผ่นนะคะแผ่นกระดาษใสเลยนะคะทุกคน เห็นไหม ถ้าเหนียวเหนียวอย่างนี้คือได้นะโหกวนนานมากทุกคน กว่าจะได้ เราก็จะทำให้เป็นแผ่นบางๆนะคะ นี่เราจะทำให้เป็นแผ่นบางๆแบบนี้ ทำเป็นแผ่นบางๆเหมือนเราทำมะม่วงนั่นแหละค่ะเหมือนมะม่วงกวนนั่นแหละเนาะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะเอาไปตากแดดค่ะ นี่ค่ะแล้วเราก็ใส่ที่กระดาษไข นะคะ ทำให้เป็นบางๆเนาะ ให้บางๆคล้ายๆมะม่วงกวนเลยค่ะ ก็เกลี่ยไปเรื่อยๆให้บางๆค่ะสตรอเบอรี่กับบลูเบอรี่รสชาติของเขาก็จะแบบ หวานหวานอมเปรี้ยวหน่อยนึงคืออร่อยมากจริงๆค่ะทุกคนมีกลิ่นหอมของสตรอเบอรี่ด้วยนะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะขั้นตอนต่อไป ตอนนี้เราก็ได้แล้วค่ะ2แผ่นเนาะ นี่ แล้วก็ยังเหลืออีกนะคะทุกคนนี่เหลืออีก1แผ่นค่ะก็ได้ประมาณ3แผ่นค่ะ ขั้นตอนต่อไปพอ Pinja ใส่ครบ3แผ่นแล้วนะคะ Pinja ก็จะใช้กระดาษไขอีกตัวหนึ่งค่ะทับนะคะเพื่อที่จะไม่ให้มีฝุ่นละอองเนาะจ้ะ ฝุ่นละอองอะไรก็แล้วแต่จะได้ไม่เข้ามาเปื้อนค่ะตอนนี้จะวางทิ้งเอาไว้ตรงแถวเตาแก๊สก่อนนะ นี่เห็นไหมยังไม่แห้งนะยังไม่แห้ง แล้วเดี๋ยว Pinja ก็จะเอาไปตากแดดข้างนอกค่ะทุกคน และเดี๋ยวเราก็มาตัดให้มันเป็นแผ่นกันเนาะ หลังจากที่เราตากแดดแห้งแล้วนะคะเราก็มาลอกแผ่นกระดาษออกแบบนี้ค่ะกระดาษไขที่ Pinja แปะทับไว้นะคะก็เอามาลอกออกได้เลยค่ะ หน้าตาของเขาก็จะประมาณนี้เลยค่ะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เลยค่ะเพราะว่าทำแบบรีบๆด้วยเนาะแต่ก็กินได้ละค่ะทุกคนลองไปทำดูกันนะ แกะออกมาก็จะประมาณนี้เลยค่ะทุกคน ไม่ค่อยสวยอะ แต่ก็ พอได้อยู่นะคะแล้วก็เอามาตัดกันนะคะ ก็แบ่งครึ่งแล้วแต่ใครจะตัดแบบไหนแต่ว่า Pinja ก็เนี่ยค่ะตัดตามใจชอบเลยค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะมาม้วนกันค่ะทุกคน นี่ม้วนแบบเป็นแผ่นบางๆอะไรอย่างเงี้ยคือใครจะทำยังไงก็ได้นะคะตามใจชอบเลยค่ะ พอทำเสร็จหน้าตาก็จะประมาณนี้เลยทุกคนไม่ค่อยสวยเท่าไหร่แต่ก็อร่อยนะคะ เดี๋ยวก็มันเหลือนะคะอันที่เศษที่มันไม่สวย Pinja ก็ทำให้มันจะคล้ายขนมอะค่ะทุกคนทำไปฝากเด็กๆที่บ้านที่ไทยกินนะคะ